สมาชิกกว่า 700 คนในโครงการเงินสัจจะออมทรัพย์เพื่อการผลิตอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมร้องไม่สามารถกู้เงินได้หลังจากเข้าร่วมโครงการมานานกว่า 10 ปียอดเงินกว่า 19 ล้านบาทและไม่ได้รับการชี้แจงจากคณะกรรมการที่ชัดเจน
เขาไม่จบหรอกเอาถ้าใคร
ชมภาพบรรยากาศความประทับใจทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะและน้ำตาของผู้ชมในงานมหกรรมทอล์กโชว์รวมไมค์เพื่อแม่ตอนผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่รวมสุดยอดนักเทศน์นักร้องนักพูดและนักฉ่อยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
กว้างสักประมาณ100 เมตรทีเดียวนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่า
วันนี้เป็นวันแรกของการจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
น้ำนั้นอยู่ในถังน้ำนั้นแล้วถนนเข้าท่วม หลายชุมชนและ
จากโครงการก่อสร้างขุดคลองระบายน้ำสายใหม่
ปริมาณน้ำที่ใช้การได้เพียง 3%เท่านั้นครับเพราะว่าสามารถส่งน้ำมาให้ชาวบ้านที่อาศัยพวกเขากันครับ
ขานุวรรักษ์บุรี จังหวัดกำแพงเพชรถึงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ตรงนี้ไม่อยากให้รัฐเสียงบประมาณมาก
ซึ่งชาวบ้านหลายๆคนยังไม่ทราบถึงความชัดเจนของโครงการครั้งนี้
แล้วก็ มีก่อแบบเนี้ย
สถานีมีดีมาบอกวันนี้จะพาไปรู้จักกับโรงเรียนบ้านเขานางสางหัวที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีการเรียนการสอนเน้นหลักสูตรให้นักเรียนได้ลงมือปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อย่างจริงจังเป็นกลวิธีที่ปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักกับวิถีชีวิตพอเพียงอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2556 ค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในห้องส่งนะคะมี2ผู้ชมกลุ่มใหญ่เลยนะคะที่มาร่วมในรายการกลุ่มแรกก็คือพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมนะคะวันนี้อยากให้รายการช่วยเหลือยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
คือเราเป็นสมาชิกกลุ่มสัจจะออมทรัพย์ของตำบลนครปฐมนะคะแต่ว่าขณะนี้เราไม่สามารถที่จะกู้เงินหรือว่าถอนเงินของเราได้
ค่ะ
โดยที่ ประธาน กลุ่มสัจจะไม่อธิบายอะไรให้เราฟังเลย เราก็เลยอยากรู้ว่าขณะนี้เงินของพวกเราอยู่ที่ไหน
ค่ะเอาละนี่เป็นประเด็นสำคัญเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดเจนนะคะเราประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายคงจะได้คำตอบให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนในวันนี้ด้วยนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นน้องๆนักเรียนมาพร้อมกับครูอาสาจากจังหวัดกาญจนบุรีเดี๋ยวขอตัวแทนคุณครูนะคะวันนี้ที่เราพาเด็กๆนะคะมาร่วมในรายการสถานีประชาชนอยากให้คนดูได้อะไรคะอาจารย์คะ
คือ
วันนี้นะครับพวกเราตั้งใจมากเลยที่จะมาโชว์กลองยาว แต่จริงๆแล้วโรงเรียนของเราก้าวมาในลักษณะการเรียนการสอนเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สิ่งที่ขาดอยู่ตอนนี้คือว่าถ้าหากว่านักเรียนได้เรียน ICT หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ เด็กเราจะไปได้ไกลมากกว่านี้ครับ
ค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้มาดูนะคะว่าน้องๆเขามีความสามารถขนาดไหนและสิ่งที่เราจะช่วยเหลือน้องๆเขาได้อย่างไรบ้างนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีเรื่องลำบากทุกข์ร้อนตลอดจนมีเรื่องราวดีๆอย่างเช่นคนดีๆโครงการดีๆอาชีพดีๆอยากจะแนะนำเข้ามาในรายการสถานีประชาชนก็ได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ของรายการค่ะ 027902111 และ 027902630-3 นะคะหมายเลขเดียวกันนี้ท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้ค่ะสภาทนายความนะคะส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการสถานีประชาชนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะปรึกษาได้ฟรีนะคะสำหรับทนายความท่านแรกวันนี้คุณจักริดสมวิพาทค่ะ ท่านที่2คุณสันติภาพรุมนาคค่ะ นะคะและก็อีกหนึ่งช่องทางที่เราจะติดต่อสื่อสารกันได้ผ่านทาง SMS ที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการได้หมดเลยค่ะเพียงครั้งละ 1.50 บาทเท่านั้นนับว่าถูกที่สุดก็ว่าได้นะคะและสำหรับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะท่านผู้ชมคะเรามีเสื้อยืดที่ระลึกของรายการสถานีประชาชนมอบให้กับท่านผู้ชมนะคะจำนวน10ท่านทุกวันเลยนะคะวันละ10ท่านด้วยกันขอเพียงท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นแนะนำติชมรายการสถานีประชาชนเข้ามานะคะว่าท่านชอบตรงไหนจุดไหนที่ยังอยากให้ปรับปรุงนะคะรายการน่าจะมีการนำเสนอเรื่องนั้นประเด็นนี้นะคะแนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะทางรายการจะได้น้อมนำนะคะนำไปพัฒนาปรับปรุงรายการให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะยินดีนะคะแล้วก็สำหรับในช่วงแรกนี้นะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาติดตามนะภาพบรรยากาศผ่านไปแล้วค่ะสำหรับงานมหกรรมรวมไมค์เพื่อแม่ตอนผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะเป็นการรวมทั้งนักเทศนักพูดนักฉ่อยนักร้องอยู่ในงานเดียวกันโดยวัตถุประสงค์สำคัญนะคะเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และก็เพื่อเป็นการนะคะทำให้ลูกๆได้ระลึกถึงพระคุณแม่พร้อมกับตอบแทนพระคุณแม่ด้วยงานนี้นะคะสร้างความรักความอบอุ่นให้ทั้งครอบครัวกันทีเดียวเพราะว่ามีหลายครอบครัวนะคะที่คุณพ่อก็ไปด้วยไปติดตามรายงานจากคุณธนิตาเทียนเงินค่ะ
ทั้งหลายพลตรีทะเกิงเดชคุ้มประยูร มาหาแม่ซึ่งอายุ 80 รองเลขานุการกองทัพ
สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้อย่างมากค่ะสำหรับกิจกรรมงานรวมไมค์เพื่อแม่ในครั้งนี้ บรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้า มากันเป็นครอบครัว ยกกันมาทั้งบ้านเลยล่ะค่ะ หลังประตูเปิดทุกคนก็ต่างเลือกทำกิจกรรมภายในบูธต่างๆ อย่างสนุกสนาน ทั้งการทำบุญถวายสังฆทาน ถวายปัจจัยกับพระอาจารย์ชัยกลางอภิยาโน เพื่อนำไปบริจาคให้แก่ทหาร 3 จังหวัดชายแดนใต้ บริการตรวจสุขภาพวัดสายตาฟรีจากโรงพยาบาลต่างๆ ค่ะ จากนั้นก็เป็นการแสดงของน้องๆจากบ้านชวนชื่น ซึ่งเป็นการแสดงจินตลีลาประกอบเพลง ซึ่งเรียกเสียงปรบมือจากผู้ชมได้ไม่น้อย และต่อด้วยการแสดงของสุบุญเลี้ยง ซึ่งบทเพลงผู้หญิงที่อยากกอดที่สุดในชีวิต เพลงอิ่มอุ่น ที่ทุกคนรู้จักกันดี และอีกหลายบทเพลงได้สร้างความซาบซึ้งในพระคุณของแม่ การแสดงเพลงฉ่อยของนโยง ณพวงและณนง ต่างเรียกเสียงหัวเราะ และแทรกซึมด้วยความรักของแม่ ทั้งซึ้งทั้งขำกันทั้งงานเลยล่ะค่ะ
บางทีก็ใช้สออี้นะสออี้สออี้ แต่ส่วนมากใช้สอด้วง
หัวใจหลักของงานในวันนี้คือกิจกรรมรอยจูบบนฝ่าเท้าแม่ ที่มีพระอาจารย์ชายกลาง ชวนลูกๆร่วมกันล้างเท้าให้แม่ ซึ่งกิจกรรมนี้เรียกทั้งรอยยิ้มและน้ำตาให้กับทุกคนที่มาร่วมงานได้ไม่น้อยค่ะ
ที่ไม่มีวันที่จะหาได้จากที่อื่น
ซาบซึ้งดีค่ะ
ดีค่ะ
ก็ได้ขอขมาแม่ มีความรู้สึกดีมากค่ะ
แม่เนี่ยเป็นคนที่บ่มเพาะเราถูกไหมทำให้เรา
งานวันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เฉพาะการให้
ดีมากมากเลยค่ะ
การเลี้ยงดู
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าลูกว่าเราเลี้ยงเขารักเขาแค่ไหน เขาก็จะได้รู้วันนี้ ถ้าเขาทำอะไรผิดไปแม่ก็ให้อภัยทุกอย่าง
ทุกอย่างที่ โดยนักพูด
คืองานนะคะมีหลากหลายอะค่ะ มีทั้งที่สนใจตั้งแต่แรกก็คือว่ามีพระทั้งสองรูปใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีฉ่อยยังมีนักพูดที่ว่า ชั้นนำของประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านว่างานลักษณะนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆ ถ้ามีก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีความรู้แล้วก็ เหมาะกับเด็กๆด้วยค่ะ
หลังจากเช็ดน้ำตากันแล้วนะคะ อาจารย์จตุพลชุมภูนิชก็มาสร้างความสนุกสนานกับการทอล์กโชว์ที่มีข้อคิดให้ทั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่ และลูกได้ย้อนกลับไปมองอีกด้วยค่ะ
ทำไมต้องมีเสาเสาด้วยอ่ะแม่ อ๋อเสานี่มันลูกเขาไว้ติดไฟเวลาส่องแล้วสวยๆงั้นแล้วแบบว่า นี่มึงอย่าไหลแบบเลยนะกู จะฟังเนี่ยถามก็บ่อยนะบางทีลูกเขาก็ไม่กล้าถามจริงไหมฮะจินตนาการนี่สำคัญมาก
ปิดท้ายงานด้วยทอล์กธรรมจากพระมหาวุฒิชัยหรือท่านววชิระเมธี ในหัวข้อสั้นๆที่ได้ใจความว่าแม่ ที่แม้คำจะสั้น แต่ก็มีความหมายมากมาย จนไม่สามารถประมาณได้
ทั้งที่มีบทบาทน้อยมาก ทว่ากลับมีพระคุณอย่าง มากล้นพ้นประมาณ
ภาพบรรยากาศสนุกสนานซาบซึ้งเต็มๆเราจะมาให้ดูกันอีกครั้งค่ะในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปธนิตาเทียนเงินไทย
ท่านเป็นแม่ที่สอง ยาย
PBS รายงานค่ะ
เป็นชัย อธิษฐานจิตต่อดวงวิญญาณ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ชื่นอกชื่นใจโดยทั่วหน้ากันนะคะครอบครัวไหนที่ไปคุณแม่คุณลูกก็จะได้มีโอกาสล้างเท้ากันนะคะบางครั้งไปคนเดียวได้เห็นภาพเหล่านั้นก็ยังรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจนะคะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ไปร่วมกิจกรรมโดยยอดรวมคนเมื่อวานนี้ประมาณ 5,000 คนได้นะคะแล้วก็ในส่วนของสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เรามีการบันทึกภาพในงานทั้งหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะนำมาตัดต่อออกอากาศในวันที่ 12 สิงหาคมวันจันทร์นะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีท่านผู้ชมก็ไปติดตามชมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นใครที่ต้องการชมภาพนิ่งในงานสามารถเข้าไปดูแล้วก็แนะนำแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook ของรายการสถานีประชาชนไทย PBS นะคะนี่แหละค่ะบรรยากาศในงานนะคะโอกาสหน้าถ้าจัดอีกท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะต้องไปกันให้ได้เลยนะคะเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันงานนะคะจะทำให้พวกเรามีความสุขใจแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งที่ดีงามในความคิดในความรู้สึกของพวกเราทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณในส่วนของทางวิทยากรไม่ว่าจะเป็นท่านววชิระเมธีท่านพระอาจารย์ชัยกลางอภิยาโนพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงนะคะอาจารย์จตุพลชมพูนิชแล้วก็สามน้าจมูกหน้าบ้านที่มาร่วมกันรวมไปถึงพิธีกรในงานนะคะน้องแพนเค้กนะคะน้องแพนเค้กก็มาร่วมเป็นพิธีกรนะคุณอดิศักดิ์ศรีสมนะคะรวมไปถึงคุณป๊อปจำเริญรัตตั้งตระกูลนะคะแล้วก็คุณอ๊อฟอัครพลทองธราดลมาผนึกกำลังเป็นผู้ดำเนินรายการในงานวันนั้นด้วยค่ะสนุกสนานกันนะคะเอาละค่ะก็เป็นบรรยากาศแห่งความประทับใจคราวนี้มาถึงเรื่องของกิจกรรมที่เราจะไปจัดกันบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ลำปางค่ะสถานีประชาชนสัญจรมาแล้วนะคะร่วมกับทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะซึ่งมีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยนะคะเราจะไปจัดงานกันเป็นงาน โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินและสถานีประชาชนสัญจรจังหวัดลำปางวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมนี้ค่ะตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่โรงเรียนแม่เมาะวิทยาอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางในกิจกรรมนะคะท่านก็จะได้ร่วมใช้บริการและก็รับรู้นะคะข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐกว่า 60 หน่วยงานในการจัดกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่เลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีเมืองลำปางในราคาพิเศษนะคะแล้วก็ยังสามารถร้องเรียนเรื่องราวที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากทางผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็องค์กรอิสระอีก 7 องค์กรด้วยกันนะคะมีการเล่นเกมเล่นรับของรางวัลต่างๆจากไทย PBS สมัครเป็นสมาชิกของศูนย์เพื่อนไทย PBS พร้อมรับของที่ระลึกก็ได้นะคะปรึกษาข้อกฎหมายกับทางสภาทนายความนะคะร้องเรียนเรื่องต่างๆกับทีมงานสถานีประชาชนก็ได้ค่ะและเราก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ1 ชั่วโมงครึ่งในวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมนี้จากจังหวัดลำปางค่ะช่วงหน้านะท่านผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้รวมตัวกันมาร้องเรียนนะคะบอกว่าเงิน สะสมรวมทุนกันในกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เพื่อการผลิตร่วมกันออมทุนมาประมาณ 10 ปียอดเงินกว่า 19 ล้านบาท ล่าสุดกลับพบปัญหาว่าชาวบ้านที่ออมเงินไม่สามารถกู้เงินได้ และก็ไม่ได้รับการชี้แจงจากคณะกรรมการที่ดำเนินการในกลุ่มสัจจะออมทรัพย์แต่อย่างใด เรื่องนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันตรวจสอบ ติดตามรายงานจากคุณนารีรัตน์ดวงศรีในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
สารค